บ้านตุ๊กตาไอดาริสวัสดีค่ะ สวัสดีกับป้านุชและก็งานคัสตอมพร้อมเล่นนะคะ งานของคุณพิพิธเหมือนเดิมเลย หัววันนี้เป็นหัวของนิลนนท์นะคะ หัวส้ม วันนี้ป้านุชจะมาส่งคลิปงานพร้อมกับแนะนำ body โอบิสึ11 งานแท้ของญี่ปุ่น แล้วก็ body โอบิสึ ไม่ใช่โอบิสึนะ body ขนาด 1/12 ก็คือขนาดเดียวกับโอบิ11 นะแต่เป็นงานของทางฝั่งค่ายจีนเขานะคะ ขออภัยทุกๆบ้านด้วย ช่วงนี้สุขภาพป้าไม่ค่อยดีนะคะ เสียงยังไม่กลับมาเลย ร่างกายไม่ค่อยทำงานตามสั่งนะคะ ผลพวงมาจากผลข้างเคียงของยาแล้วก็ อากาศด้วยนะคะ แต่สุขภาพใจดีมาก มีความสุขมาก มีความสุขทุกๆวันเลย <laughs> โอเค เรามาดูกันก่อนนะคะ ดูกันถึงงานคัสตอมก่อนละกันนะคะ ป้านุชคัดก็คือจะเป็นคัดช่วงคอนะแน่น ไม่หลุดจาก body นะคะ แล้วก็สามารถถอดได้ เวลาถอดให้พยุงหัวน้องให้ดี แล้วก็ดึงตรงๆแบบนี้ออกมานะคะ สมมุติจะใส่เสื้อสวมหัวให้น้อง ก็งอแขนขึ้นไปด้านบนนะคะ ค่อยๆทำนะ โอบิสึ11 เดี๋ยวบอกก่อนว่าแขนตรงช่วงหัวไหล่ ป้านุชทำให้แน่นขึ้นแล้วนะคะ คัสตอมตรงกลาง body ป้านุชเสริมแกนกลางให้ แล้วก็ทำ แขนให้แน่น แต่แน่นอนค่ะ ข้อต่ออื่นๆยังคงหลุดง่ายเหมือนเดิม บ้านไหนที่ ป้าขาหนูเหนื่อยจังเลยกับโอบิ หลุดอีกแล้ว หลุดอีกแล้วนะคะ ก็ป้าแนะนำลองย้ายค่ายไปเล่นค่ายจีน แต่ว่าความละมุนมือจะน้อยกว่ามาก เกรดวัสดุจะต่างกันนะคะ คนละแบบกัน ทีนี้วิธีใส่ก็พยุงหัวน้องให้ดี ใส่ลงไปในจอยตรงๆแบบนี้ งานคัสตอมของป้านุชคอของน้องจะไม่จมลงไปนะคะ เวลาใส่เสื้อ คางน้องจะไม่ลงไปถึงอก นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาใส่เสื้อผ้าก็จะดูน่ารักนะคะ สวยงาม ก้มหน้าได้ เงยหน้าได้นะคะ เวลาเงยก็มุมมองนะคะ ลองดูมุมมองถ่ายรูปนะคะ เนาะ โอเค ทีนี้จงกระเบน เนื่องจากว่าโอบิสึ11 เนี่ยก้นเขาจะผอมหน่อย จงกระเบนก็เลยอาจจะดูหลวมกว่านิดนึงนะคะ แต่จริงๆแล้วใส่ด้วยกันได้ ถอดจงกระเบนค่อยๆพยุงตรงช่วงเอวนะคะ แล้วก็รูดลงมาแบบนี้เลย ค่อยๆรูดนะ รูดลงมาอาจจะติดตรงช่วงข้อต่อบ้างก็หมุนหมุนหน่อย ไหนล่ะ โอเค เนี่ยค่ะอาจจะติดตรงช่วงข้อต่อตรงนี้ค่ะ ข้อต่อของ สะโพกนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของโอบิเลยก็คือเท้าน้องที่เป็นยางอะค่ะ เท้าน้องที่เป็นยางจะมีปัญหากับเสื้อผ้าเล็กน้อย ทีนี้ป้าขาแล้วถ้าหนูจะถอดเท้าล่ะได้ไหม พาดมือพาดเท้าจริงๆแล้วถอดได้นะคะ ก็คือเทคนิคเหมือนที่ป้าบอกเลย ใช้เล็บเราเนี่ยค่ะ จิกลงไปตรงเท้าน้อง แล้วก็ดึงออกมาเบาๆ เห็นไหมเอ่ย ดูอีกข้างหนึ่งนะคะ ใช้เล็บจิกลงไปตรงเท้าน้อง ตรงข้อต่อเนี่ยค่ะ แล้วก็ดึงออกมาเบาๆ จะเห็นว่าข้อต่อตรงเดือยจะมีวงแหวนเล็กๆเอาไว้ เพื่อที่จะยึดเท้าที่เป็นยางนิ่มๆอย่างเงี้ยค่ะ ให้อยู่ เพราะฉะนั้นไม่มีปัญหาเรื่องการหลุดง่ายแน่นอนนะคะ การใส่เท้าแบบนี้ทีนี้ถอดเท้าก่อน มือก็เหมือนกันนะคะ ใช้เทคนิคเดียวกันเลยก็คือจิ้มลงไป ใช้เล็บจิ้มลงไป แล้วก็ดึงมือออกมา เห็นไหมคะ จะดึงง่ายนะ โอเค สำหรับบ้านมือใหม่นะคะ ค่อยๆเล่น ค่อยๆทำเนาะ ใส่โจงกระเบน ก็เหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ลูดคืน แล้วก็ใส่เท้าน้อง เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียบร้อย เวลาจะจับน้องทรงตัวให้น้องยืนให้มั่นก่อนค่อยปล่อยมือนะคะ หัวของนิลนนท์โขนพิพิธหนุมานทศกัณฐ์อ้อไม่รวมทศกัณฐ์ หัว ของโขนพิพิธส่วนใหญ่แล้วจะมีน้ำหนักเบานะคะ ไม่มีปัญหากับการทรงตัวน้องเท่าไหร่ ทีนี้มาดู body จีนบ้าง body ของค่ายจีนนะคะ ข้อต่อแน่นมาก มือใหม่ป้าแนะนำ body นี้เลยเล่นสนุก ข้อต่อแน่นไม่ต้องกลัวว่าจะหลุด ไม่ต้องกลัวน้องจะหลุด ไม่ต้องกลัวน้องจะ ขาหายแขนหายนะคะ วิธีการถอดใส่โจงกระเบนก็เหมือนกัน แล้วก็เท้าน้องเนี่ยเป็นพลาสติกแข็งไม่ได้เป็นยางด้วย ก็จะไม่มีปัญหากับเสื้อผ้าที่เป็นขนขน เสื้อผ้าที่เป็นแบบหนืดกับยางอะค่ะ ไม่มีปัญหาเลยนะคะ วิธีใส่ก็ใส่ไปตรงๆ แล้วก็ จับตรงกลางเห็นไหมคะ body จีนเนี่ยเขาจะมีสะโพก สะโพกจะผาย เพราะฉะนั้นก็ดูตรงสะโพกนิดหนึ่งเรียบร้อย เหมือนเดิมเลยป้านุชคัด ให้หัวไม่จมนะคะ น้องจะดูมีคอนะถ้ามุมมองของน้องแบบนี้น้องจะดูมีคอ ด้านหลังป้านุชทำเป็นผมบางๆปิดไว้ให้แบบนี้นะคะ เส้นไหม ถ้าเกิดสมมุติว่ามันหลุดเข้าไปข้างในก็ใช้ก้านอะไรก็ได้เขี่ยออกมาแล้วก็จัดทรง หัวนี้เป็นหัวของป้านุชนะคะ ส่วนหัวนี้เป็นหัวที่ส่งมาคัด โจงกระเบนบ้านนี้สั่งไว้2สีเลย จับเท้าน้องให้ตรงค่ะน้องให้ตรง จากนั้นก็ ส่งค่ะลูกครับ มันมีส่งงานแป๊บเดียวค่ะลูก เดี๋ยวมีไปเล่นด้วยนะ โอเค นี่หัวน้อง นี่ผมของน้องนะคะ หัวนี้เป็นหัวของน้อง เรียบร้อยแล้ว พร้อมส่งกลับบ้านแล้วนะคะ คัสตอม บ้านนี้ส่ง body มาเอง ส่งหัวมาเอง รอสักพักใหญ่ๆแล้ว ขออภัยด้วย เนื่องจากป้ามีปัญหาสุขภาพช่วงนี้เนาะ ไม่ค่อยมีแรงจริงๆ งานทุกอย่างล่าช้าไปหมดเลย แต่ก็พยายามทำให้วันละนิดวันละหน่อยนะคะ ไม่อยากนอนติดเตียงนะ ไม่มีความสุข <laughs> เวลานอนอยู่บนเตียงทุรนทุรายมาก โอเค ขอบคุณมากๆ ขอบคุณ ที่ไว้วางใจให้ป้าคัสตอมซ่อมส่วนเสริม แล้วก็ ขอบคุณที่อุดหนุนผลงานของป้านะคะ ขอบคุณที่รักกัน ขอบคุณที่ติดตาม ขอให้มีความสุขและสนุกกับทุกสิ่งที่ทำค่ะ สวัสดีค่ะ